สวัสดีทุกท่านครับผม เดินทางมาถึงสุดทางแล้วครับนี่สุดแล้วเรียบร้อยบอกว่าเลี้ยวซ้ายนี่ครับ <laughs> ก็จะเห็นสวนพุ่นนะ มาดูให้หน่อยมาชมให้หน่อยโอ้ภูมิใจนำเสนอแห่งครับ วันนี้ ก็บอกที่มาที่ไปแล้วครับพาทุกท่านมาที่สวน ยังไม่มีชื่อนะครับ แต่รู้แค่ว่าเป็นการปลูกทุเรียน ปีแรกเลยนะครับผม นะครับเห็นล้อมรั้วไว้แล้วน่าจะใช่นั่นแหละครับ ครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นจุดเป็นรอยต่อระหว่าง อำเภอเมืองและก็อำเภอวังหินครับจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ถ้าเข้าก็มาทางบ้านยางกุดครับตำบลหมากเขียบ เมืองศรีสะเกษครับผม โอ้โห ยังมีสวนให้เห็นอยู่ครับ อ๋อสวนมณีโชติอ้าวมีชื่อแล้ว <laughs> ครับ มีถนนหนทางเข้าถึงครับนี่สวนมณีโชติครับ ปฐมฤกษ์ เดี๋ยวพาไปดูว่าในสวนมีอะไรบ้างครับ <coughs> มีหอดกา <laughs> ก็ลองผิดลองถูกครับ นะตั้งใจว่าจะลงทุเรียนก็ลงแล้วครับนี่ครับนี่ ครับ ปีแรกเลยครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ1 2 3แถวแรกนะ4 5อ้าวแถวละ5โอเคมีแค่หมดกี่แถว1 2 3 4 5 5แถวมาดูนับจำนวนต้นดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โดยประมาณ10กว่าต้น แต่ละแถวนะครับก็ประมาณ50ต้นครับเบ็ดเสร็จ50ต้นขึ้นไปเอาพูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็เช็คอีกทีหนึ่งอ้าวมีนี่ด้วยครับ หอมแดงศรีสะเกษครับ เพราะดินพื้นที่ตรงนี้เป็นดินที่ว่าเป็น ดินเดิมเลยนะครับก็จะมีออกลักษณะเหนียวเหนียว เหมาะกับการปลูกหอมแบบนี้ หอมก็จะได้สวยด้วยนี่ครับ แรกเริ่มเดิมทีก็จะไม่มีดินแดงนี้ฮะอันนี้สั่งมาเป็นพิเศษ เพื่อทำการปลูกทุเรียนโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับโอ้เห็นแล้วครับนี่ ดูครับ ท่าทางน่าจะ โอเคอยู่นะครับเพราะว่า <laughs> ดู โดยสายตา เรียนรู้กันไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ปฐมบทปฐมฤกษ์สวนมณีโชติ นะครับ โอ้ ก็น่าอยู่ขึ้นครับ ก็เหลือแค่ปลูกกระท่อมเข้าไป นะครับ เป็นที่พักอาศัยชั่วคราว นะครับ เนี่ยดินสวยมากครับดินออกประมาณนี้ครับนี่คือดินเดิมของเขาเลย นะครับดินเดิมๆเลย แล้วก็จะเอามีดินแดงเมื่อกี้ที่ผมบอกมารองพื้น นะครับรองพื้นด้วยดินแดง นะครับทำเป็นโคกขึ้นมานิดนึง นะครับแล้วก็ลงมือปลูกเป็นทุเรียนปีแรกครับ ลงปลูกแล้วที่นี่สวนมณีโชติครับ นะรอยต่ออำเภอวังหินและอำเภอเมืองศรีสะเกษโอ้โหดินสวยมากครับผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวเช็คยอดอีกทีว่ากี่ต้นครับ ครับเช็คยอดสักครู่นี้ครับก็ประมาณ70ต้นครับ ลงครั้งแรกเลย ได้ยินว่าแตกยอดแล้วเดี๋ยวผมหาดูก่อนว่าต้นไหน
เกือบจะทุกต้นแหละ
เกือบทุกต้นแล้วบ่
มันเริ่มแตก
ส่งสัญญาณที่ดีครับหน้าฝน คือก็อย่างว่านะครับต้อง ติดตามรอดูเรื่อยๆติดตามชมเรื่อยๆ นะครับ อาศัยประสบการณ์ นะเพราะทุเรียนนี่ปลูกยากมากครับ แล้วก็ หลากหลายเทคนิคแต่ละสวนแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็เพิ่งเริ่มศึกษาก็คืออย่างน้อยๆก็อยากมีสวนทุเรียนนะเอาไว้ ทานในครอบครัวนะครับง่ายๆแล้วก็อยู่ไม่ไกลนะจากพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่นะครับพูดง่ายๆบางคนบอกว่าเปิดประตูออกมาจากบ้านก็ให้เห็นเลย <laughs> นี่ครับก็ เป็นตามที่เห็นนะครับเราก็พยายามเพียรพยายามปลูกต้นทุเรียนกันนะครับผม โอเค ครับพื้นที่ไม่ค่อยเยอะครับ จากทางเข้ามา ก็ได้ประมาณ70ต้นครับระหว่างต้นก็ประมาณนี้ฮะ ประมาณ6เมตร นะน่าจะได้อย่างน้อยนะครับ5คูณ6เมตรแต่ละต้นแต่ละแถวแล้วก็พื้นที่ส่วนที่เหลือก็จะเป็น ปลูกข้าวนะครับ นะฝั่งนู้นนะครับยาวไปถึงรั้วนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคฝั่งนี้ก็จะเป็นติดถนน ที่สุดทางมาเมื่อกี้นี่แหละ นะครับโอเคครับผมพาทุกท่านมาชมสวนมณีโชติ ปฐมบทแรกเริ่มของการลงทุเรียนหมอนทองครับ แล้วก็ปลูกหอมศรีสะเกษแทรกเข้ามา ครับผม ลงไว้เพื่อจะได้ติดตามผลการปลูก ว่าเป็นอย่างไรครับวันนี้ ช่วงวันที่ วันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่9กรกฎาคม 2566 ครับติดตาม ชมเรื่อยๆด้วยกันนะครับว่า ภายภาคหน้าทุเรียนจะโตไหมหรือจะเป็นอย่างไร <laughs> โอเคครับผมลองลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ที่นี่สวนมณีโชติ รอยต่ออำเภอวังหินและอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับผม